ครับผมมาลองเสียงลำโพง soundbar ตัวท็อปรุ่นใหญ่นะครับเป็น YSP นะ5100นะครับนี่นะตอนนี้ลองกับ Blu-ray Sony นะครับหนังนะครับเรื่อง Eternal นะครับ นี่นะ เสียงดีภาพสวยนะ นี่นะ อันนี้ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลฟ์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับนี่นะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเขานะครับแล้วก็มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ นี่รีโมทครับ นี่นะฮะเพิ่มเสียงนะ ลดเสียงนะครับใช้งานได้หมดนะฮะ นี่นะ แล้วก็ปรับโหมดสามารถปรับเป็น surround stereo นะฮะ แล้วก็ลูกเล่นค่อนข้างเยอะมากนะฮะนี่นะ นี่นะ SF Adventure นะฮะ Music Video ใช้งานได้หมดนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ต่อ CD ไว้นะครับตอนนี้จะอยู่ช่อง AUX 1 ก็คือ Coaxial นะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็ AUX 2 เนี่ย Optical นะฮะ เราสามารถปรับโหมดเป็นสเตอร์ได้ครับเสียงก็จะดีมากนะ
ฉันขี่
นี่ AUX 1 นะฮะ
ลุยท้องนา
นี่นะ
ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร
สภาพสวยนะครับไม่มีตำหนิเลยนะฮะ อาจจะให้ดูด้านหลังนะฮะ
แต่งตัวก็เชยหนักหนาดูหน้าดูตาก็มีแต่โคลนก็มีตระกูลเธอก็ไม่มา
นี่นะ นี่ครับด้านหลังนะฮะ นี่ HDMI นะครับลองเสียบแล้วใช้งานได้ปกติครับอันนี้ Optical กับ Coaxial นะครับที่ลองเมื่อกี้นะ
เธอขี่รถเก๋งร้องเพลงฟั ง
อันนี้เสียบสายไฟนะครับ
ฉันจนคนนั่งและนั่งขายยา
สภาพสวยเลยนะฮะ
เจ้าจึงเปลี่ยนทางห่างเหไปทุ่มใจเทสิเนรามาลืมคนบ้านนาลืม
ถ้าเป็น HDMI 1 ก็ดูหนังนะครับผม เสียงดีมาก นี่นะฮะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ